สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพานาทีจะพาเพื่อนๆมาทำอะไร
มาดูเรื่องอะไรนั่ง
ไปดูพญานาคเหรอที่เห็นอยู่ตรงไหน
วันนี้คุณแม่ก็จะมาพา นาทีมาเที่ยวนะฮะแหล่งท่องเที่ยวอีก สถานที่หนึ่งของจังหวัดบึงกาฬนะอยู่อำเภอโซ่พิสัยนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราจะพามานี้นะสถานที่ที่เราจะพามานี้คืออะไรครับ
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์อะไรอ่ะ
พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตนะครับ อ๋อนาทีดูอะไรนี่ ดูอะไรครับ พญานาคเหรอครับ อ๋อเขาเพิ่งบวงสรวงไปนี่ไงเขามีดอกไม้ มีขันหมากเบงนะนี่เขาเรียกว่าขันหมากเบงนะ บวงสรวงบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ตัวนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขามาทำการวาดภาพนะ อันนี้อะไร ปิ้งอึ่ง อ๋อปิ้งอึ่งตัวนี้ ส้มตำตำหุ่งปิ้งปลา เป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตนะเขาเรียกชื่อว่าอย่างนี้อยู่แถวโซนอำเภอโซ่พิสัยนะฮะจังหวัดบึงกาฬนะผมออกจากตัวโซ่พิสัยมาประมาณ 7-8 กิโลนะผม ตอนนี้เขาก็เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะเยี่ยมชมผลงานนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะชาวต่างชาติก็เข้ามาชมนะฮะชม พิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งก็เปิดรับนักท่องเที่ยวครับผมเปิดรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ก็นี่ชาวต่างชาติก็เพิ่ง มานะฮะมาเยี่ยมชมนะครับ แม่ตรงนี้คืออะไรแม่
นี่คือบอน
ฮะ
ที่เขากำลังฮิตอ่ะ
อ๋อที่เขากำลังฮิตใช่ไหม นี่ไงไม้ด่าง ไม้ด่างที่เขาวาดนี่ไง โอ้โห นี่ครับ ไม้ด่างเยอะเลย นาทีมาดูนี่
ดูแล้วครับนาทีดูแล้วครับ
อันนี้คืออะไร แม่รู้ไหมว่ามันคืออะไร มันเหมือนเรือเขียนอยู่แถวประเทศเวียดนามเขาใช้นะเป็นเหมือนเรือ แล้วเขาไปนั่งข้างใน ใช่ไหมเหมือนเรือไหมเรือที่เขาเอาไปนั่งข้างในอ่ะ
ก็จะมีค่าเข้าด้วยนะ
ทีนี้เขาก็จะมาเข้าพิพิธภัณฑ์กันนะ เด็ก25 บาทผู้ใหญ่50 บาทนักเรียน25 บาท พระภิกษุสามเณรฟรีนะครับผม
นะคะระวังตกบันไดเด้อลูกบันไดอย่า
นี่ครับกำลังจะขึ้นไปบ้านไปดูบ้านนะครับผมเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์นะครับ
หนุ่มน้อยมานั่งขันโต
มานั่งดูสิ
นั่งขันโย
อ๋อ
นั่งขันโตพี่หมีลูกพี่หมี
นี่พี่หมี โอ้นาทีทำอะไร ฮะอันนี้เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรนี่
บอนอะไร
อันนี้คือขันโตก ขันโตกนี่เป็นบ้านนะฮะบ้านที่ เจ้าของบ้านครับเขาพาขึ้นมาชมนะเป็นบ้านเก่าครับ
เรามาดูห้องครัวก่อนเร็วๆมาดูครัว
ห้องครัวเหรอตัวนี้ เป็นบ้านนึกถึงสมัยเก่าเลยเหมือนบ้านสมัยเก่า
มาดูครัวมาดูครัว
เข้าไปดูก่อนนะครับเข้าไปดูก่อน โอ้โห เนี่ยปิ่นโต ปิ่นโตกับโครงกับข้าว
มาดูปลาหมึก
อันนี้ไห เคยเห็นไหอันนี้ไหม
ไม่เคย
สมัยก่อนเขาใส่ปลาร้าเขาใส่ปลาร้านะทีตรงนี้นะ ตรงนี้เขาใส่ปลาร้าเอาไว้หมักตรงนี้เขาทำให้ ไม่ให้ไอ้พวกแมลงพวกอะไรลงนะ นี่ครับ เป็น วิถีชีวิตนะฮะเป็นชุมชนวิถีชีวิตสมัยก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เคยมีอยู่บ้านเคยมีนาทีมาดูนี่ เขาเรียกว่าไอ้ ภาษาอีสานก็เรียกว่ากระโมม <laughs> กระโมมบอกกระโมมกระโบมนี่ที่สายข้าวที่เอาข้าวมาใส่แล้วก็ ทำการสายข้าวไง
Okay.
ดู
วาง
เห็นไหม
ไม่ต้องเป็นนี่สอง โบราณ
อันนี้มีสองคม โอ้ยังมีอยู่เลยนะ ยังมีอยู่เลยอ่ะ สมัยไหนแล้วไม่รู้อ่ะ อ๋อ
นี่น่าจะเป็น
อันนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องนอนใช่ไหมสมัยก่อน จะเป็นห้องอ๋ออันนี้อะไรเนี่ย ตัวไอ้ปั่นฝ้าย นี่นะที่เคยเห็นไหมไอเนี้ย
ฟืม
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
ฟืม
ฟืมที่ทอผ้าสมัยก่อน ที่ทอผ้าสมัยก่อนนะตัวนี้
นี่ที่เคยดูได้เคยเห็นอยู่
สวยมาก
อันนี้เขาเรียกหลาด้วยบ้านค่อย
นี่ อันนี้ก็มีนะ
คือหลา
ยาทวด ยาทวดของยังมียาทวดของป้อมีทุกอันเลย แบบนี้แหละ
ที่เก็บปูน
ปูนขาว
ปูนขาวที่คนโบราณ
ที่ใส่ปูนขาวใช่ไหม
ใช่คนโบราณเขาใช้เคี้ยวหมาก
เยอะมาก อันนี้เราก็จะมาดูห้องโถง โอ้โหพัดลมสมัยก่อนเป็นแบบนี้ ก็สำหรับ ใครที่มาบึงกาฬนะฮะแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแหล่งที่ทุกท่านจะต้องมาก็คือ พิพิธภัณฑ์ชุมชนนะฮะชุมชนมีชีวิต นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ อำเภอโซ่พิสัยครับผมจังหวัดบึงกาฬนะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เกี่ยวกับงานศิลปะนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาชมนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับผมอาทิตย์ มีระฆังด้วย มีระฆังด้วย พอแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผม
ก็
2 นาทีก็ไม่อันนั้นเลยไม่นาทีไปแล้วนุ่น
กำลังตื่นตาตื่นใจ
นาทีก็วิ่งเข้าซอยนู้นซอยนี้นะฮะถ้าใครอยากเห็น ว่าเป็นยังไงให้มาดูนะฮะเพราะว่าเขาจะรวบรวมงานศิลปะแล้วก็วิถีชีวิตชุมชนนะครับสมัยก่อนสมัยโบราณนะฮะ
ถ้ามาช่วงเช้าจะดีมากเลย
ซึ่ง ถ้า ใครที่อยากเห็นว่าคนภาคอีสานเขา ใช้ชีวิตกันยังไงก็ มาดูได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้
แนะนำนิดนึง
ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ